ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
โดยบัวหลวงทริกเกอร์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จังหวะเข้าทำเป็นเรื่องสำคัญ กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี
คุยกันต่อกับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายสื่อสารองค์กรจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงนะคะ สวัสดีค่ะคุณเสกสรร
ครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ วันนี้คุยกันถึงมองภาพไกลๆก่อนจะเป็นวัยเกษียณนะคะ คุณเสกสรรสัมมนาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้รับการตอบรับจากผู้สนใจเข้ามาฟังเต็มนะครับก็
ค่ะ
อืม
ห้องประชุมที่ตลาดที่ตึกธนาคารกรุงเทพชั้นสามสิบนะเป็นที่นั่งปกติเนี่ยเราจุได้ห้าร้อยนะครับ
อืม
แล้วเราก็มีการเสริมที่นั่งอีกหนึ่งร้อยเป็นหกร้อยก็เต็ม
อืม
นะครับเต็มแม้ว่าจะมีฝนตกรถติดมากตอนแรกเราไม่คิดว่าท่านอาจจะมีผู้สนใจขนาดนี้นะครับ
อืม อืม
ก็ก็ปรากฏ
แล้วส่วนใหญ่เป็นพวกสวไหม
ก็ก็ส่วนใหญ่ก็อายุสี่สิบขึ้นไปนะครับก็ห้าสิบขึ้นไปแล้วก็กลุ่มหนึ่งที่อาจจะเป็นเหมือนกับเป็นกรรมการของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมาฟังเพื่อเป็นข้อมูลไปเล่าสื่อสารต่อกับสมาชิกนะครับ
อ๋อ อืม อืมอืมอืม อืม
เพราะว่าสัมมนานี้เราจัดเป็นเรื่องราวของคนวัยเกษียณการใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็
อืม
เอ่อโปรโมทกองใหม่ของเราด้วยนั่นก็คือ บี Senior
อืม
นะครับกอง B Senior เนี่ยซึ่งจะขายวันที่เจ็ดสิงหานี้ละ
เจ็ดนี้แล้วเนี่ยใช่ไหมฮะอืมอืม
ใช่ครับ กองนี้ก็ได้ได้ที่เกริ่นไปคร่าวๆแล้วปรากฏว่า ก็มีผู้สนใจเยอะนะครับหลายๆกลุ่มเขามาฟังแล้วเขาก็ยังคุยต่อว่าเอออยากจะให้ทางบลจ.หรือทางธนาคารเนี่ยเข้าไปเล่าให้กับพนักงานของบริษัทใหญ่ๆที่เขามีกลุ่มเกษียณอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อื มอืมอืมอืม
ก็เข้าไปอาจจะมีการเดินสายต่อไปเพราะว่าครั้งนี้มันเป็นการทำ
อืม
product ในเชิงที่ว่าเราเน้นตัวลูกค้าเป็นเป็นสำคัญก็คือเพื่อกลุ่มวัยเนี้ยไอ้เรื่องว่า
ครับ
product ไปลงทุนอะไรคีย์อะไรจะผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์อันนั้นคือเรื่องรองเรื่องแรกคือเราตอบโจทย์ให้กับคนกลุ่มนี้ซึ่งเขาต้องการบางอย่างซึ่ง
อืม
ซึ่งเอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะของผู้ลงทุนเพื่อแสวงหาผลตอบแทนทุกเท่านั้นนั่นนะครับ
อืม
ก็เลยก็เลยมีการจัดสัมมนานี้ขึ้นมา
คือผมดูคร่าวๆของตัวกองทุนนะฮะเอาเอาเรื่องกองทุนสักนิดละกันนะก็เห็นว่าเอ่อ concept ก็คือก็เอาเม็ดเงินไปลงทุนในตราสารที่มีความมั่นคงสูงก็คงจะหมายถึงพันธบงพันธบัตรอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ก็เป็นตราสารหนี้ครับ
อืมก็
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ทรัพย์สินเสี่ยงนี้ประมาณสามสิบก็ย่อยเป็นเอ่อในหุ้นอาจจะสักยี่สิบกองทุนทองคำห้าใช่ไหมฮะแล้วที่เหลือก็เป็นอสังหาริมทรัพย์หรือพวก trust ที่ลงทุนพวกอะไร REIT อะไรพวกนั้นใช่ไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับต้องบอกว่ากองนี้หลักๆคือเมนเงินเงินของคนผู้สูงอายุนะครับ
อืม อืม
ของวัยแพลทินัมเนี่ยเราก็ต้องเน้นความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไวไวแพลตินัมเหรอ
วัยแพลตินัม
อ่าใช่เรียกให้เพราะนิดนึงนะครับคำว่า
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
ดูหรูดีจังค่ะ
สูงวัยคำว่าอะไรนี่มัน
อ๋อ
บางคนเขาแสลงใจเราก็ว่ากัน
เออ ค่ะ
อ๋อ
นะครับก็ให้เกียรติพวกท่านเพราะว่าท่านใช้ชีวิตกันมาถึงผ่านนี้ละนะครับคือก็
อ๋อ
กองทุนเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ up เราจะลงในตราสารหนี้นะครับแล้วก็มีจังหวะที่เราจะแบ่งเงินบางส่วนเพื่อไปลงทุนเพื่อแสวงหาผลตอบแทนเพิ่มเติม
อืม อืมอืมอืม
นะครับให้กับกลุ่มนี้ก็คือหุ้นต่างๆนะครับพูดง่ายๆก็คือหุ้นในตลาดหุ้นในต่างในประเทศเรารวมทั้งเรื่องของทองคำนะครับหรือว่าอสังหาริมทรัพย์หรือ
อืม อืม
REIT หรือ REIT ต่างๆอาจจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้
อืม อืม
นะครับรวมทั้งพวกกอง infra ที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับพวกนี้คือไอ้พวกนี้มันคือส่วนที่ลงทุนแล้วจะได้ผลตอบแทน pick up เพิ่มเติมขึ้นมา
ที่อาจจะชนะเอ่อเงินเฟ้ออ่าอืม
ใช่เพื่อให้พอร์ตโดยรวมของกองทุนนี่ชนะเงินเฟ้อขึ้นมาเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ไป
อืม
fix ขนาดที่ว่าอันนี้ยี่สิบอันนี้ห้าอันนี้ห้าอะไรไม่เลยครับ
อ๋อก็ดูดูจังหวะเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยด้วยอืม
ใช่ครับใช่เพราะว่าอันนั้นมันว่ากันทางทฤษฎีนะคุณเอาอดีตมากางคุณมาขีดเป็นเส้นแล้วคุณจะบอกว่าอันนี้ลงกี่เปอร์เซ็นต์นี่คือ
ครับ
optimum ที่ดีที่สุดกับผลตอบแทน
อืม
แต่เรื่องนี้มันผ่านไปแล้วอะ
อืม
อืม
มันไม่ใช่ข้างหน้านะครับผมผมเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของอนาคตกับเราเรามองในเรื่องของความคาดหวังกับโอกาสมากกว่าเรื่องของข้อมูลในอดีตที่เป็น
อืม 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 แต่แต่นี่แต่นี่ผมอ่านดูเนี่ยมันเหมือนก็มีอะไรที่พิเศษนิดนึงก็คือเหมือนกับบอกว่าเอาเวลาซื้อปุ๊บก็ให้ระบุไปว่าต้องการเอ่อต่อเดือนเท่าไหร่แล้วก็พอถึงเวลาก็เหมือนกับแบบมันก็
history
auto redemption ออกมาตามไอ้ตัวเลขที่เราต้องการอย่างนั้นเลยเหรอ
เอ่ออันนี้เป็นสองสองอย่างนะครับเป็นสองอย่างอันนี้ผมขออนุญาตต่อเรื่องเปอร์เซ็นต์สัดส่วนการลงทุนอีกนิดนึง
อืมอืม อืมอืม
ก็คือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นขั้นต่ำบางจังหวะที่สมมุติเรามองว่าหุ้นยังไม่น่าลงทองยังไม่น่าลง
อืมอืม
REIT ยังไม่น่าลงเราอาจจะไม่ลงเลยก็ได้
ก็อาจจะเพิ่มตราสารหนี้
อืม
ใช่เราก็จะดูเราก็จะดูตราสารหนี้เป็นหลักไปให้
ไปอืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับหรือช่วงไหนดีเราอาจจะใส่แค่สัดส่วนบางบางส่วนเท่านั้นไป
อืม อืม
นะครับที่คุณรัชพลถามก็คือบริการเพิ่มเติมซึ่งทางกองทุนเนี่ยเซตให้กับลูกค้า
อืม อืม
เนื่องจากกองเนี้ยเราบอกว่าเราเน้นเรื่องของผลตอบแทนให้กับลูกค้าโดยที่ เน้นตราสารหนี้เป็นหลักนะครับ
อืม
การกันเม็ดเงินเนี่ยเราต้องเอาเม็ดเงินไปลงทุนไว้ให้มากที่สุดเราจะเปิดให้ลูกค้าเนี่ยเลือกได้สองแบบในการเอาเงินออกจากกอง
อืม
นะครับอันแรกก็คือว่าคุณใส่ไปแล้วคุณอยากจะออกเมื่อไหร่คุณก็มาส่งคำสั่งขายคืนเหมือนกองทุนทั่วไปเนี่ยอันนี้เราเปิดห้าวันทำการสุดท้ายของเดือน
อืม
ห้าวันทำการเราไม่ได้เปิดทุกวันเพื่อให้ fund manager ไม่ต้องมาสำรองเงินไว้เพื่อเขาจะได้เอาไปลงทุนเต็มที่นะครับ
คือความหมายเช่นสมมติผมเอาเงินไปลงห้าล้าน แล้วผมยังไม่มีความจำเป็นใช้เงินผมก็ไม่ได้คิดจะไปขายอะไรแต่
คุณก็ไม่ต้องไม่ต้องขายแต่ถ้าเกิดจะใช้
แต่อ่าแต่ถ้าเกิดผมอยากจะขายบ้างบางส่วนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เราก็จะเปิดให้ห้าวันทำการสุดท้ายของเดือน
อ๋ออ่าอืม
นะครับก็ช่วงนั้นคุณก็มาคุณก็มาถ่ายถอนออกไปได้ก็เป็นทีบวกสามรับเงินคือสามวันทำการหลังจากนั้น
อืม ห้าวันสุดท้ายก่อนสิ้นเดือนถูกไหม
ใช่ครับเป็นวันทำการวันทำการก็คือวันที่เปิดทำงาน
อืม ภายภายในห้าวันเหรอหรือว่าก่อนหรืออะไรไง
รับออเดอร์รับออเดอร์ห้าวันนั้นใช่ครับ
อ๋ออ่าฮะอ่า
ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่บอกว่าลูกค้าใส่มาแล้วล่ะแล้วเขาก็ฝากจัดการให้ทีผมอยากได้เงินใช้ผมสมมติผมบอกว่าผมใส่เดือนละล้านละกันเอ้ยโทษผมมีเงินที่เก็บออมของผมมาผมใส่ไปล้านหนึ่ง
อืม อืม
อย่างเงี้ยแล้วผมบอกผมอยากได้เงินใช้เดือนละหมื่นห้า
อืม
เดือนละหมื่นห้าก็ตกวันละห้าร้อย
อืม
กลมๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
เอ่อกองทุนช่วยคืนให้ผมที
อืม
ผมก็บอกว่าได้อย่างนี้กองทุนเราก็มีระบบว่า เราจะคำนวณ เอ็น เอ วี ให้ทุกๆวันทำการสิ้นเดือน
อืม
เหมือนกับว่า เอ็น เอ วี เป็นเท่าไหร่แล้วก็เหมือนกับตัดขายคืนให้คุณด้วยเงิน หมื่นห้าพัน
อืม
พอต้นเดือนถัดพอต้นช่วงต้นเดือนวันที่สามวันทำการที่สาม ทีบวกสามนะครับเงินก็จะเข้าบัญชีให้ลูกค้าทุกๆเดือน
อืม อืม
เรานึกภาพง่ายๆเลยเหมือนกับ dollar cost คุณทำขาซื้อคราวนี้คุณทำขาออก
อืมอืม ขาออกอืม
ใช่เพียงแต่ว่าเรา fix วันเพื่อให้มันเป็นวันแน่นอนไป
แต่อย่างนี้จำนวนหน่วยก็จะลดลง
ใช่จำนวนหน่วยจะลดลง
อืม อืม เช่นสมมุติว่าเดิมติ้งต่างอ่ะคิดกลมๆอ่ะสมมุติว่าล้านหนึ่งได้มาแสนหน่วย
ครับ
แล้วเราบอกว่าเฮ้ยอยากให้ตัดออกมาให้ฉันทุกเดือนเดือนละหมื่นอะไรเนี่ยก็เวลาคำนวณก็ไปดู เอ็น เอ วี สุดท้ายปุ๊บคำนวณมันจะเป็นมูลค่าเพิ่มเท่าไหร่ไม่รู้ละ ก็แล้วก็หารมาว่าถ้าเอาออกมาหมื่นหนึ่งปุ๊บจำนวนหน่วยจะหายไปเท่าไหร่อืม
มันตัดเป็นกี่หน่วย ใช่มันก็ลดลงไปคือมันก็โอเคว่าในวันนั้นมันอาจจะมี เอ็น เอ วี ขึ้นบ้างลงบ้างอะไรแต่ว่าในในเทอมที่ว่าเราเน้นตราสารหนี้เป็นหลักใช่ไหมครับมีจังหวะผลตอบแทนเพิ่ม
อืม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  ครับ อืม
มันอาจจะคล้ายๆนะครับผมผมใช้คำว่าคล้ายๆกับกองที่เรามีอยู่กองหนึ่งก็คือ บี เอฟ อี เอ็กซ์
อืม
บี เอฟ อี เอ็กซ์ คือกองที่เน้นตราสารหนี้เป็นหลักซึ่งผมผมจะคุยในรายการคุณรัชพลบ่อยอยู่พอสมควรละว่ามีจังหวะอะไรเราก็เข้าไปเก็บในหุ้นบ้างอะไรบ้าง
อืม อืม อืมอืม
นะครับกองนี้ก็ก็จะคล้ายกันเพียงแต่ว่ามันจะมีระบบเรื่องการขายคืนแล้วก็โฟกัสชัดว่าสำหรับผู้ที่ เกษียณแล้วต้องการต้องการเงินคืนอันนี้กองนี้จะมีระบบให้เหมาะกับคนพวกนี้แต่กลุ่มอื่นคนอื่นที่อยากจะใช้นะครับ
อื ม
อยากจะทำแบบนี้ด้วยก็ได้อาทิเช่นคุณลูกทำเรียนมหาลัยเปิดบัญชีกองทุนไว้นะครับแล้วคุณแม่ก็ให้เงินมาแล้วก็ใส่เป็นก้อนไว้ในนี้แล้วก็ออกไปทุกเดือนเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนให้คุณลูก
ครับ อืม อืม อ๋อก็ไม่ได้ปิดว่าต้องคนแก่อย่างเดียวเนาะอืมอืมอืม
เออเราเราก็ ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเราก็ประยุกต์ได้อะไรได้หลายๆแบบอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมไม่ได้กำไม่ได้จำกัดอายุอืม
อืม
ใช่หรือคุณรัชพลจะใส่เป็นชื่อผมแล้วคุณรัชพลจะเอาเงินให้ผมออกผมทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อ่าอ่า
ก็ทำได้ฮะมันมันคือเราออกแบบโมเดลมาเพื่อให้ง่ายเพราะคนสูงอายุเขาจะไม่ต้องไปนั่งจัดพอร์ตเองว่าช่วงนี้ฉันควรจะหุ้นนะช่วงนี้อะไรนะแล้วเวลาขายขายแล้วสัดส่วนเป็นยังไงคือสูง
อ่า ครับ อืมอืม อืมอืมอืม อืม
ผู้ใหญ่แล้วแพลทินัมแล้วก็ อยู่สบายๆใช้ความชีวิตให้มีความสุขกับ
อืม อืมทีนี้ทีนี้ติ้งต่างโดยวิธีนี้นะสมมุติว่าไอ้วิธีที่สองเนี่ยคือตัดออกมาแล้วก็โอเคจำนวนหน่วยลดลงก็ปล่อยมันไปแต่นั้นก็โอเคก็มีเงินก้อนก้อนหนึ่งมาแล้วก็เอ่อหน้าที่ของกองทุนก็เหมือนบริหารในสินทรัพย์ตัวนี้ให้มันไปได้ไกลมากที่สุดนะนะให้ผลตอบแทนเอาชนะเงินเฟ้อไอ้ผลตอบแทนมันก็จะทำให้ไอ้จำนวนเงินต้นมันก็มันก็ยังพอกพูนไปในระดับหนึ่ง
เป็นรางวัลของตัวเองไป เงินต้นเนี่ยมันคงอยู่เท่าเดิมแต่หมายถึงว่าพอมันเป็น
อ่า
เอ็น เอ วี เสมือนขายคืนแล้วพูดง่ายๆผมใช้คำว่าเงินในกองแล้วกัน
อืมอืมอืม
นะครับไม่ต้องไปแบ่งว่ามันต้นหรือมันผลตอบแทนเพราะมันไม่นิ่งแล้วใช่ไหม
อืมอืม อืมอืม
เงินในกองมันก็จะยืดไปผมผมสมมุติใหม่ง่ายผมบอกว่าลูกค้าใส่อยู่แสนสองนะครับ
อืม อืม
แสนอ่าล้านสองแล้วกันล้านสองอย่างเงี้ยคุณจะเอาออกเดือนละหมื่นอย่างเงี้ยคุณใช้ได้สิบปี
ล้านสองอ่า อืม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมุติเราบอกว่ากองนี้เรามีผลตอบแทนเพิ่มเติมให้อาจจะสักสี่เปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยรวมๆแล้วสมมุติ
อืม
something ว่า สี่เปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
อ่ามันก็จะยืดออกไปได้ละ
มันก็จะยืดมากขึ้นไปอีกแต่ว่าจะมากจะน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าเงินของคุณน่ะใส่เท่าไหร่
อืม อืม
นะครับ
อืม
แล้วคุณเอาออกแต่ละเดือนเท่าไหร่และผลตอบแทนของกองทุนแต่ละกองเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่
อืม อืม
นะครับซึ่งถามว่ามันแล้วมันเป็นเท่าไหร่ล่ะมันไม่มีใครตอบอนาคตได้
อ่าถูกถูก
อืม
เพียงแต่เราวางโมเดลเราอยากจะให้คนเข้าใจในเรื่องของการลงทุนให้ชัดว่า
อืม
ในความเป็นจริงแล้วมันคืออะไรสิ่งที่คุณต้องเผชิญกองทุนนี้จะช่วยตอบโจทย์ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการจัดสรรเงินทองในการเข้าในการออกของคุณได้
อืมอืม
นะครับและช่วยจัดสรรที่สำคัญก็คือในเรื่องของ เอ่อการสัดส่วนการลงทุนของคุณได้คุณไม่ต้องไปคอยดูเองไม่ต้องไปไป
อืมอืมไม่ต้องบริหารเองอะเนาะอืม
manage เอง ใช่ครับก็คือถ้าคุณเชื่อใจไว้ใจว่าทางบลจ.บัวหลวงจะดูแลในส่วนนี้ให้ตามแบบที่เราเล่าให้ฟังเนี้ย
อืม
แล้วคุณรับความเสี่ยงความเข้าใจของ เอ็น เอ วี ที่มันอาจจะมีจังหวะขึ้นจังหวะลงได้บ้างอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็สามารถอยู่ไปได้
ครับ
กองนี้มีความเสี่ยงอะไรบ้างไหมคะเท่าที่มองเห็น
ครับ ความเสี่ยงนะครับก็ถ้าพูดความเสี่ยงอย่างแรกเลยผู้อันนี้ผมพูดในตัวผู้ลงทุนก่อนยังไม่เรื่องของการลงทุนก็คือว่า ผู้ลงทุนจะต้องเข้าใจว่าลักษณะของการเอาเงินออกจากกองเนี้ย เนื่องจากเราต้องการเม็ดเงินไปลงทุนให้ได้เต็มที่นะครับเราจะเปิด
อ่าสินทรัพย์มันต้องไปไปทำทำหน้าที่ด้วยอืม
ใช่ เพราะว่าถ้าไปกันไว้รอเอาเข้าออกเข้าออกเงินมันก็ไม่เต็มที่อย่างเงี้ยเราก็เปิดให้ช่วงท้ายที่คุณจะเอาออกได้
อืม อืม อืม
แต่ถ้าคนที่บอกว่าคุณเซ็ตเหมือนกับ auto ออกเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นแล้วถึงเวลาจริงคุณอยากต้องการใช้เงินในช่วงวันช่วงวันที่ผมเปิดคุณก็มาขายได้นะครับไม่ได้
อืม
fix ว่าห้าม
ออกขายเพิ่มได้อีก
ก็ได้ก็ไม่เป็นไรมันก็คือเป็นระบบเพิ่มเติมเข้ามากันมา
อืมอืม ครับ อืม
ส่วนความเสี่ยงที่คุณสรินนาถามหนึ่งก็คือว่าการลงทุนมันมีเรื่องของการลงทุนในหุ้นด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสที่ลักษณะของ เอ็น เอ วี เนี่ยมันขยับขึ้นขยับลง
อืม
ตามสัดส่วนอยู่บ้างนะครับหรือว่าในส่วนของการลงทุนในหน่วยลงทุนที่เราอาจจะไปลงอาจจะเป็นกองที่เป็น
อืม
REIT เป็นอะไรก็ตามในประเทศหรือต่างประเทศ
อืม
ถ้าสมมติไปต่างประเทศมันก็จะมีเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนแต่ไม่ต้องตกใจนะครับคำว่าอัตราแลกเปลี่ยนของคนจะนึกภาพบางทีมันก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆซึ่งมันอาจจะมีเอฟเฟกต์หรือไม่เอฟเฟกต์ก็ได้ผู้จัดการกองทุนเขาก็จะดูให้
อืม ครับ อืม
ว่าช่วงนี้เขาจะทำ hedge หรือไม่ hedge
อืมอืม
อะไรของมันแต่ถามว่ามันมีไหมอันนี้ก็ต้องเล่าตามแฟร์ว่ามันมันมีเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ต้องกังวลมันมากนักเพราะว่ามันไม่ใช่ส่วนใหญ่
อืม แต่ที่ถ้าเรามองว่าไอ้กองนี้เราไปยาวๆใช่ไหมคุณสรินาโอเคบางปีมันอาจจะเจอภาวะหุ้นตก
อืมค่ะ
แล้วไอ้สัดส่วนสมมุติเกิดเขาใส่หุ้นไว้เยอะมันอาจจะทำให้ดูเหมือนกับว่าไอ้พอร์ตรวมเรามันมันลด
อืม
ลงไปเยอะแต่ว่าเนื่องจากมันยังมันยังต้องไปต่อเรื่อยๆมันก็อาจจะ
ค่ะ
rebound กลับมาถูกไหมฮะคุณเสกสรร
อืม
ใช่ครับแต่เรื่องของการคัดเลือกหุ้นที่ลงในกองนี้มันจะมันจะให้ความสำคัญค่อนข้าง
อืม
เยอะในเรื่องของการ manage การ manage เงินของลูกค้าด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะเรา fix ไว้ว่าว่ายังไงก็ต้องเป็นตราสารหนี้เป็นหลักแล้วเงินผู้ผู้ของผู้เกษียณแล้วครับของวัยผู้ใหญ่แล้วเราก็ต้องดูแลให้เต็มที่ตรงนั้นนะครับ
อืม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  ฮะ อืมอืม ครับ แต่ผมว่าต้องระมัดระวังเรื่องหนึ่งอ่ะก็คือ
อย่างหุ้นอย่างหุ้นที่ไปลงอ่า คือ
เวลาคุณจะทำไอ้ลักษณะที่ออกมาใช้แต่ละเดือนอย่างตัวเลขสมมุติเมื่อกี้ที่บอกล้านสองเดือนละหมื่นได้ไปสิบเอ่ออยู่ไปได้สิบเดือนอะคิดแบบไม่มีผลตอบแทนอะนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณเกิดบอกคุณอยากจะได้สองหมื่นอย่างเงี้ยนะหรือสามหมื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยมันมันมันหดเร็วนะ อืมมันอาจจะต้องคำนวณหน่อยว่าตัวเราอ่ะกับไอ้เม็ดเงิน
ใช่
asset ที่เราไปลงเนี่ยเราจะคาดหวังโอ้โหมันจะได้ผลตอบแทนเดือนละห้าหมื่นบาท
อืม
แป๊บเดียวอ่ะ
คือมันก็มีความเสี่ยงที่หุ้นเอ่อตลาดมันจะปรับลงอะไรก็มีใช่ไหม
นะ อันนั้นอันอันส่วนหนึ่งแล้วแต่ไอ้ที่ผมหมายความเนี่ยหมายความว่าเราต้องคำนวณในใจเราก่อนด้วยว่าเราจากไอ้ต้นที่เราลงไปเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยต่อเดือนมันสักแค่ไหน
อืม
คือจะไปคาดหวังว่าโอ้โหจะเอาเดือนละห้าหมื่นแล้วอยู่ไปอีกยี่สิบปีด้วยเงินสมมุติต้นล้านสองเนี้ย
อืม
มัน impossible นะ
ครับอันนั้นอันนั้นก็เป็นเรื่องของการจัดการการเงินนะครับ
อืม
คือกองนี้มันจะตัดมันจะตัดเส้นอยู่ตรงที่ว่าอันนี้เราไม่ได้ว่ากันเรื่องเตรียมตัวเพื่อเกษียณหรืออะไรขนาดนั้นและ
อืมอืม อืม อืม
หลักเมนของมันก็คือว่าหลังเกษียณมาจัดการกองนี้ก็จัดการการเงินช่วยช่วยคุณให้
ใช่ อืม
นะครับ แต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยผมจะใกล้ๆเกษียณแล้วเนี่ยผมจะลงได้ไหมเพราะเป็นสัดส่วนที่ผมโอเครับได้หละตราสารหนี้เป็นหลัก
อืมใช่
หุ้นบางส่วนไม่ไม่เยอะเกินไปก็ทำได้อะครับมันโดยฟีเจอร์กองมันมันก็เอื้อให้คุณอยู่แล้ว เพียงแต่เราก็บอกให้ชัดในกลุ่มตรงนั้นไป
อืม อืม
ค่ะ
นะครับ
อ่ะคุณเสกสรรเมื่อกี้มีพูดถึงคือที่แบ่งเป็นตะกร้าการลงทุนต่างๆ มีอันนึงคือกอง trust เพื่อการลงทุนอสังหาริมทรัพย์หรือ ลีด เนี่ยนะคะ อยากให้อธิบายคุณผู้ฟังฟังสักนิดได้ไหมว่าตรงนี้มันเป็นยังไงคะ
Trust หรือ REIT ตรงนี้ใช่ไหมครับคือคืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
เท่าที่ถ้าถ้าผู้ลงทุนได้ติดตามข่าวก็จะทราบว่าปีนี้จะเป็นปีที่มีการจัดตั้งกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์หรือว่ากองหนึ่งที่ขายบุคคลทั่วไปนะครับ ก็คือกลตจะให้ปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วรวมทั้งการเพิ่มทุนด้วย
อืม
หลังจากนี้เนี่ยก็จะไม่มีการตั้งกองประเภทนี้เพิ่มแต่
อืม อืม
ก็จะมีมี REIT REIT ก็คือว่าลักษณะของการลงทุนโดยเอ่อไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นี่แหละเพียงแต่ว่ามันไม่ต้องทำโดยผู้จัดการกองทุนซะทีเดียวแต่เหมือนกับคุณเนี่ยจะตั้งขึ้นมาเป็นผู้ผู้ผู้อ่า คือยังไงล่ะคือคือมันจะเปิดตลาดได้กว้างขึ้นค่อนข้างเยอะ
อืมแต่มันก็คือคล้ายๆกองทุนอสังหาใช่ไหมฮะ
นะครับ คุณมาลงทุน คล้ายๆคล้ายๆเพียงเดี๋ยวคุณก็ต้องดูว่ามันก็จะมีผู้จัดการกองทุนนะครับซึ่ง
อืม อืมอืม
ผู้จัดอ่าไม่เรียกผู้จัดการกองทุนเรียก asset manager เอ่อผู้จัดการทรัพย์สินผู้จัดการทรัพย์สินแล้วก็จะมีผู้ดูแลผลประโยชน์เนี่ยคือสมมติตั้งขึ้นมาแล้วก็จ้างผู้ผมดูแลจัดการไป
มันเป็น trust แล้วใช่ไหมอืม อืมอืม อืม อืม
ผมผมเล่าภาพง่ายๆแล้วกันว่าที่มาที่ไปของมันสมัยนู้นนะตอนในต่างประเทศเนี่ยนะครับอันนี้ตัวอย่างหนึ่งที่ที่พอจะให้เห็นภาพชัดนะครับแต่มันทำได้หลายแบบก็คือว่า สมมุติว่าผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ยมีมรดกมีทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เยอะแยะมากมายเลยและมีลูกหลานอยู่ สามสี่ คน
อืม
ถึงเวลาท่านเสียไปโดยที่ยังไม่ได้มีการจัดสรรและลูกหลานก็ไม่รู้จัดสรรยังไงจะแบ่งกันยังไงเพราะ asset มันก็ขายยากอะไรยังไงหรืออาจจะมีปัญหากันก็ตั้งขึ้นมา
อืม อืม
เป็น trust ขึ้นมา
อืม
แล้วก็มีคนเรียกว่าผู้จัดการผู้จัดการเป็น trustee
ก็เหมือนผู้จัดการมรดกอืมอืม
ใช่ก็ดูแลแล้วก็เป็นกองเนี่ยเก็บกองทรัพย์สินมาผลตอบแทนก็แบ่งสรรจัดสรรไปตามที่ตกลงกัน
อืม
ก็เก็บอย่างนี้ไปเรื่อยอันนี้คือโมเดลหนึ่งของ trust
อืม
trust มันจะมันจะหลักมันจะมันจะไปได้หลากหลายกว่าการที่เป็นกองอสังหาอย่างเดียวที่ต้องมีผู้ลงทุนมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะจะมีหลากหลายหลังจากนี้ก็จะ เห็นข่าวนะครับมันจะมี REIT ของบ้านเราซึ่งกลตก็อนุมัติให้ให้ทำได้อยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็จะมี REIT ออกมาหลังจากนี้เนี่ยเราจะเจออันนี้เยอะมากก็คงจะไปควบคู่กับตัว Infra Fund นั่นแหละ
อืมอืมครับอืม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะเผื่อว่าท่านใดอยากพูดคุยสอบถามคุณเสกสรรโดยเฉพาะสงสัยอะไรต่างๆในกอง บี Senior เนี่ยก็เชิญได้นะคะศูนย์สองหกสี่หนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่ง
อ่า อืมหรือว่าเดี๋ยวอาจจะมาพูดสักนิดว่าเอาแล้วเราเมื่อกี้เราพูดเหมือนเกษียณแล้วอ่ะแล้วจะบริหารจัดการการเงินยังไงแต่ไอ้เตรียมตัวก่อนเกษียณมันก็สำคัญนะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ส่งคำถามมาทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะคะ สี่แปดเจ็ด สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือว่าพูดคุยก็เชิญที่ ศูนย์สองหกสี่หนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะคุณเสกสรรตอนนี้เนี่ยมีความกังวลในประเด็นการเมืองซึ่งก็นำมาสู่ความผันผวนในตลาดทุนทางบัวหลวงมองเรื่องการเมืองกับตลาดทุนยังไงบ้างคะ
ก็เป็นสิ่งที่บลจ.บัวหลวงติดตามอยู่นะครับเราเรา monitor monitor เรื่องการเมืองว่าจะเป็นปัจจัยที่จะมีผลต่อเรื่องของตลาดนี่เพียงแต่ว่าเราเราเองเวลาเรามองเนี้ยเรามองในเรื่องของ sentiment เรื่องของผลกระทบแต่เรื่องของปัจจัยพื้นฐานของหุ้นที่เราเลือกลงทุนเราก็จะดูเป็นตัวตัวของเราอยู่แล้วว่า เออถ้าเกิดเหตุการณ์มันเกิดแบบนี้มันจริงๆมันกระทบไหมไม่ได้กระทบอะไรมันก็ยังก็ยังไปต่อได้เพราะเราถือว่าเราลงลงทุนในระยะยาวนะครับแต่สำหรับ
อืม ครับ
ผู้ลงทุนที่อาจจะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นแฟนกองทุนหมายถึงว่าอาจจะลงทุนเองหรือครับหรือว่า ซื้อลักษณะของ Index Fund แบบซื้อขายขายอะไรอย่างนั้นเนี่ยนะครับกลุ่มนี้คุณก็ต้องมอนิเตอร์เรื่องของ
อืมฮึอืม
ภาวะหรือปัจจัยที่จะมีผลกระทบพวกนี้มากเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าคุณเป้าหมายของคุณแล้วคุณเทรด
อืม
เป้าหมายคุณเทรดคุณก็ต้องดูดูตรงนี้ไปแต่ถ้าถามบลจ.บัวหลวงเองตอนนี้เราเรามองยาวโดยพื้นฐานของธีม urbanization นะครับซึ่งที่เราที่เราเคยเล่าในรายการว่าเราคิดเป็นธีมเนี้ยแล้วเรามองเนี่ย
อืมฮึอืมฮึ
เราเราเชื่อในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้ยังเรายังเป็นอยู่อย่างเดิมนะครับ
อืม
แต่ก็มอนิเตอร์ระยะสั้นในเทคนิคการเทรดอยู่บ้าง
อ่ะ ครับ อืมอ่ะตอนนี้เอ้ยเวลาอาจจะเหลือน้อยสักนิดนะแต่ว่าเอาการเตรียมตัวก่อนเกษียณอ่าอยากจะพูดในมุมไหนมั้งฮะ
คือคือเวลาเราคุยนะครับส่วนใหญ่เราก็จะพบคนในหลากหลายวัยตอนนี้พูดถึงเขาอยากจะออกมามี financial freedom หมายถึงมีอิสรภาพทางการเงินบางทีคำว่าเกษียณ
อืมอืมอืม
มันอาจจะฟังดูสูงอายุแต่จริงๆไม่ใช่อะไรอย่างนี้ก็มีคนสี่สิบกว่าก็ตั้งใจห้าสิบกว่าก็ตั้งใจยิ่งคุณออกเร็วนั่นคุณคุณต้องอยู่อีกนาน
มันไม่ใช่หกสิบแล้วอืมอืม อืม อืม
คุณจะต้องมีเงินยังไงคุณก็ต้องคิดให้มากขึ้นนะครับ
อืม
ข้อมูลที่วิธีง่ายสุดคือคุณจะต้องเรียนรู้จากคนที่เขาเกษียณไปแล้วอ่ะเพราะถ้าคุณยังไม่เคยเนี่ยคุณคิดไม่ออกหรอกหรือคุณคิดได้ไม่ครบหรอกดูตัวอย่างคนที่เขาเกษียณไปแล้วครับที่เขาวางแผนเกษียณแล้วเขาประสบความสำเร็จของตัวเองในการวางแผนเกษียณเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะส่งผลให้แผนเกษียณของเขามันเป็นหรือไม่เป็นไปตามที่หวัง
อืม อืม อืม
นะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะพิจารณาเอ่อมี Fidelity Investment จากต่างประเทศนะครับเขามีข้อมูลมีผลสำรวจว่าสอบถามคนที่เพิ่งเกษียณไปไม่นานเนี่ยพบว่า
อืม
คนที่เกษียณแล้วนะครับคือ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่คิดว่าพวกเขาน่าจะเตรียมตัวกับแผนเกษียณให้มากกว่านี้
อืม
อืม
แปลว่ากลุ่ม ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเกินครึ่งเนี่ยคิดว่าการเกษียณของเขาอาจจะมีปัญหาถูกไหมครับอาจจะบางคนอาจจะอยู่ไม่ได้หรือบางคนอาจจะอยู่ได้แต่ลำบากมากกว่าสิ่งที่เขาควรจะอยากได้
อืมอืม อืม
อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องพิจารณาก่อนเกษียณก็ก็มีหลายส่วนที่สำคัญนะครับด้วยเวลาสั้นๆตรงนี้เนี่ยเราลองแรปภาพภาพง่ายๆแล้วกันก็คือว่าอย่างแรกคือคุณต้องประเมินค่าต่างๆออกมาให้เข้าใจให้ง่ายที่สุดนะครับ
อืม
อาทิเช่นเรื่องตัวเลขต้องดูเลยว่าถ้าคุณเกษียณคุณจะเลิกทำงานเมื่ออายุเท่าไหร่
อืม
บางคนอาจจะหกสิบ ห้าสิบหรือกลุ่มผู้พิพากษาอาจจะเป็นเจ็ดสิบอะไรอย่างนี้นะครับคุณก็จะรู้ว่าแล้วช่วงเวลาการอยู่ใช้ชีวิตของคุณหลังเกษียณก็จะมันจะยาวมันจะสั้นอะไรมันก็จะมีผลตรงนั้น ต่อไปนะครับแล้วก็ประเมินในเรื่องของรูปแบบการดำรงชีวิต
อืมว่าเราจะอยู่ยังไงอืม
คุณเป็นคนใช้ชีวิตแบบไหนอยู่แบบไหน
อืม อืม
เอ่อเป็นอย่างไรนะครับก็อันนี้ต้องดูตัวเองบางคน เอ่อใช้ชีวิตง่ายๆสมถะอยู่แล้วนะครับใช้เวลาวันว่างในการปลูกผักสวนครัวนู่นนี่นั่นคุณก็ลดค่าใช้จ่ายมากมายมหาศาลแต่อีกคนบางคนซึ่งเขาอาจจะใช้ชีวิตในอีกแบบหนึ่งนะครับการใช้จ่ายในการใช้ชีวิตของเขาคือการจ่ายเพื่อให้ได้มาซื้อผักซื้อกับข้าวซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องเงินของคุณก็จะมีความสำคัญมากกว่าคนคนแรก
อืม
อย่างนี้นี่นะครับหรือว่าคุณจะเปลี่ยนนะคุณจะเปลี่ยนได้ไหมมันใช่ชีวิตวิถีชีวิตหรือความเป็นอยู่ของคุณตลอดหกสิบปีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของการดูรายได้ว่าจริงๆแล้วรายได้พอคุณคุณเกษียณแล้วรายได้คุณหมดไปจริงไหม
อืม
บางคนเป็นข้าราชการบำนาญครับ
อืม
อาจจะได้ประมาณสักหกหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของเงินเดือนข้าราชการนะครับผมไม่แน่ใจตัวเลข
อืมอืม
คุณก็อาจจะมีเงินอยู่ประมาณหมื่นหรือ สองหมื่น ต่อเดือนที่ได้ในกรณีของบำนาญหรือบางท่านที่เป็นผู้ใหญ่ตำแหน่งอาจจะเป็น
อืม
สี่แปด ขึ้นไปจะประมาณสัก สองหมื่น กว่าถึง สามหมื่น ได้
อืม
อย่างนี้นี่นะครับณวันนี้มันก็พอนะ
อืม
แต่แต่ผมเข้าใจว่าผมเข้าใจว่าเงินเนี่ยมันไม่ได้ ปรับตามเงินเฟ้อให้คุณด้วย
อืม
อีกยี่สิบเงินมูลค่าของเงินสามหมื่นในวันนี้
มันมันก็ คือมันก็ได้ทุกเดือนละอ่าเท่านั้นแหละนะอืม
ใช่ไหมแต่มันก็จะน้อยลงไงค่าที่มันจะใช้จ่ายน้อยลงเออมันก็ต้องประเมินในเรื่องเรื่องพวกนี้เข้าไปด้วย
อืม อืม
นะครับแล้วเงินก้อนที่มีอยู่จะเป็นอย่างไร นะครับก็คือคืออยากจะให้พูดถึงเรื่องของการเตรียมและการคิดถ้าคิดแล้วไม่รู้ก็ต้องไปรีเสิร์ชหรือว่าไปหาจากคนที่เขาเกิดขึ้นจริงนะครับ
อืม
เคสตัวอย่างในเมื่อวานในสัมมนานี้ก็มีการพูดคุยกันอยู่พอสมควรล่ะจากผู้ใหญ่สามท่านนะครับก็พี่เจ้าซึ่งกำลังจะเกษียณจากกบขในสิ้นปีนี้นะครับแล้วก็คุณสันติวิระศักดานนท์ซึ่งท่านเพิ่งเกษียณจากการทำงานเมื่อพฤษภาที่ผ่านมาอย่างนี้นะครับ
อืม อืมอืม อืม อืม
แล้วก็มีทางผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่บริหารของแบงก์กรุงเทพคุณพรศักดิ์ก็จะเล่าให้ฟังว่าเขาใช้ชีวิตยังไงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือสามท่านเหมือนกันบนเวทีก็คือว่า เป็นคนที่มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็สามารถจะใช้ชีวิตได้อย่างเป็นความสุขก็เลยมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของเมื่อวาน
อืม อืมอืมคือการเตรียมความพร้อมเนี่ยมันสำคัญมากนะคุณสรินา
ค่ะ
คืออย่างข้าราชการที่บอกว่าเอ่อพวกงานวิจัยหลายหลายหลายครั้งมันออกมาคล้ายๆว่าพอเกษียณแล้วเพิ่งรู้ตัวว่ามีเก็บเงินไว้ไม่พอเนี่ย
อืม
คือบางทีข้าราชการจะอยู่ในอาการ คือเขามีความเชื่อว่าเออเขาได้บำนาญเนี่ยอ่า
ชิวๆป่ะ อ่าอาการสบาย
เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยบำนาญเท่านี้คำนวณแล้วมันน่าจะพออะไรแบบเนี้ยซึ่งบางครั้งแล้วมันมันกลับไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย
ๆค่ะ อืม
มันก็
แล้วก็เห็นหลายท่านเนี่ยเอ่อเกษียณแล้วเนี่ยแต่ว่ายังต้องทำงานต่อนะ เพราะว่ายังยังมีภาระแล้วก็อย่างที่ว่าแหละยังเตรียมไม่ดีนะคะ
อืม อืม
เอ๊ะเมื่อในสัมมนามีข้าราชการไปฟังบ้างไหมคะคุณเสกสรร
ก็ก็มีอยู่บ้างครับเพียงแต่ว่าในในข้อมูลเนี่ยเรายังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไล่เช็คถึงอาชีพอะไรขนาดนั้นนะครับว่าเป็น
ค่ะ
อืม
เท่าไหร่แต่ก็ถ้าเห็นอยู่มีตัวแทนจากหลายหลายกลุ่ม แล้วก็หลายๆท่านก็เกษียณแล้วหรือหลายๆท่านก็กำลังจะเกษียณอยู่นะครับดูจากภาพรวมของของสัมมนาก็น่าสนใจครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมผมอยากจะพูดก็คือว่าเวลาเราพูดถึงงานวิจัยต่างๆเนี่ยผมผมเรียนโดยตรงเลยว่าผมเห็นน้อยมากกับงานวิจัยที่เป็นของคนไทยเอง
อืม อืม
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เคยคุยในรายการเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความผิดพลาดในวัยเกษียณเจ็ดข้อที่สำรวจจากคนกรุงเทพอันนั้นเป็นงานวิจัยที่ค่อนข้างชัดและตรงเพราะมันเป็น
อืม อืม
คนไทยเป็นกรุงเทพจริงๆส่วนใหญ่ที่อ้างถึงอย่าง
อืม
Fidelity เมื่อกี้ก็เป็นของต่างประเทศถ้ามีโอกาสผมอยากให้สถาบันการศึกษาหรือสำนักงานวิจัยเนี่ยได้ทำงานวิจัยหรือข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ให้มากขึ้น
อืม อืม
นะครับผมว่ามันจะเป็นประโยชน์มากกว่าที่จะไปถามครอบใครอยากจะไปตักบาตรกับใครอยากจะไป สวดมนต์กับใครอวยพรวันเกิดใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผมฝากผ่านตรงนี้แล้วกัน
อืม
อืมครับ
เห็นด้วย
อืมอืมอืมอ่ะ
<laughs> เอาล่ะขอบคุณมากเลยค่ะ คุณเสกสรรค่ะวันนี้มาให้ข้อมูลกับเราเรื่องของ บี Senior นะคะ ก็เสนอขายวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ กรกฎาคมอ่าสิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ
ใช่ครับ
เจ็ดถึงสิบสี่ นะคะ กองทุนผสม B Senior สำหรับวัยเกษียณหรือว่า B Senior ขอบคุณนะคะ คุณเสก สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับอืมนี่ผมว่าจะเอาไปใส่ใส่ไว้หน่อยนะ
คุณเสกสรรโตวิวัฒน์นะคะ อ่า เอาสิค่ะ
คือมันก็ดีในแง่มันเขาจัดพอร์ตรวมๆให้เราไว้ไงอืมมันก็เราไม่ต้องไปดูมากเท่าไหร่อืมก็ดีเหมือนกันว่าจะเอาไว้พวกกองที่มันครบๆไปโยกไปอืม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คือมีกองครบๆก็ทิ้งๆไว้ก็ยังไม่ได้ทำอะไร
แม่เสียงคุณทำไมพูดไปพูดมามันดูปงๆกัน <laughs> ใกล้ฝั่ง
อืมก็เริ่มรู้สึกตัวใกล้ฝั่งอืมเอามีสัมมนา
<laughs> อ่ะมาสัมมนา
ของ ที เอฟ อี เอ็กซ์ Technical Class นะฮะเขาจะมีการจัด
ค่ะ
ที เอฟ อี เอ็กซ์ นี่ก็บริษัทตราสารอนุพันธ์นะฮะ เขาจะมีจัด สัมมนาด้านเทคนิคเนี่ยนะฮะก็เจ็ดวันกับกลยุทธ์รับตลาดหุ้นผันผวนด้วยสินค้าอนุพันธ์เนี่ยก็จะมีกูรูมาวิเคราะห์แนะนำเทคนิคการเทรดอะไรต่างๆในช่วงเย็นๆนะ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโอ้โหนี่เหมือนเข้าคลาสตอนเย็นนะ ที่ห้องประชุมหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีตั้งแต่ห้าสิงหาหกสิงหาเจ็ดสิงหาก็คือเอ้ยห้าสิงหานี่คืออาทิตย์นี้สิ
ค่ะ
อ่าฮะ
ห้าสิงหาวันจันทร์
อาทิตย์หน้าอ่าวันจันทร์นะฮะแล้วก็ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบต่อเนื่องกันเลยนะ ก็ ก็จะมีหลายๆค่ายเข้ามาเนี่ยห้านี่เป็นเมย์แบงก์กิมเองหกเป็น ยู โอ บี เจ็ดเป็นเอเชียพลัสนะฮะแล้วก็เว้นวรรคไปช่วงวันแม่นะฮะแล้วก็มาอีกทีปลายเดือนยี่สิบหกสิงหาอันนี้ก็
ปลายเดือนเนาะ
เค ที ซิมิโก้ ยี่สิบแปด สิงหานี่จะเป็นของ Gobex เขานะฮะ แล้วก็มี ยี่สิบเก้า สิงหา เอ็ม ที เอส Gold Future นี่พวกเล่นทองมั้ง แล้วก็ สามสิบ นี่ก็ เจ ที Wealth Management ก็พวกเทรดทองเหมือนกันนะฮะ อันนี้ของ Gobex นี่คือ ยี่สิบแปด นี่ก็จะมีคุณสัญญาหารพัฒนกิจพาณิชย์รองผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายตราสารอนุพันธ์ของ Gobex Gobex นี่ตอนที่เข้าใจว่าก็จะทำทุกทุกเอ่ออนุพันธ์เลยอืม
ทุกสินค้าค่ะ เป็น Market Timing จับจังหวะ Long and Short นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีเฟกซ์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือว่า
อืม
Set Call Center ศูนย์ สอง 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 เก้า สอง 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 นะคะ
อืมส่วนที่อยากจะไปฟัง Gobex นี่ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Gobex เขาได้นะ แล้วก็ไปอาจจะสำรองที่นั่งไว้
ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะเรียกว่าตลอดสิงหาคมนี้เลยค่ะ
ครับ
สัมมนาเด็ด ที เอฟ เอ็กซ์ Technical Class นะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ คุณรัชพลวันศุกร์เรากลับมาคุยกันนะคะ
ครับ
ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
โดยบัวหลวงทริกเกอร์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จังหวะเข้าทำเป็นเรื่องสำคัญ กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี